ที่รักครับคนดูเขาอยากจะให้เราเมาส์ลูกเรา
ครับ เอ้ยเมาลูกเลยเหรอ
นิดนึงเอาเริ่มจากพี่ลิก้าก่อน
พี่ลิก้าเหรอจริงๆพี่ลิก้าเป็นคนอารมณ์ดีนะยิ้มแย้มแล้วเขาก็ขี้เล่นรับแขกนิดนึงแบบชอบเจอหน้าคนชอบเล่นกับ
เป็นคนอารมณ์ดี รับแขก เออ
คน
แล้วก็ energy จะเยอะนะเดี๋ยวว่าอาจจะเป็นเพราะเด็กผู้ชายหรือเปล่าไม่รู้นะ
เออ energy เยอะ ใช่ใช่แล้วก็ไม่ค่อยยอมนอน
เออ เออนอนยากหน่อยอยากจะเล่นอย่างเดียวติดเล่น
ไม่ยอมนอนนอนยากนิดนึงเพราะว่าอยากเล่นติดเล่น
ครับส่วนน้องออโรร่า
ส่วนโลล่าก็จะเป็นยิ้มหวานๆเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงเนาะ
ครับ ผู้หญิงผู้หญิง
ที่แบบเออต้องมองก่อนยังไม่กล้าแบบอยู่ดีๆมาจู่โจมเข้าหาเลยเงี้ยเขาก็จะตกใจนิดนึงก็จะ
อ่า อืม แต่ว่าเขาจะชอบ
ค่อย
เขาจะเป็นคนชอบแต่งตัวนะคือช่วงหลังน้องแพทเขาจะแบบพาน้องแต่งตัวบ่อย
ๆจับแต่งตัว
ซึ่งน้องออโรร่าก็จะแบบนิ่งแม่ทำอะไรทำทั้งหมด
ใช่ แล้วอย่างเวลาแบบอาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะก็คืออาบน้ำเขาจะชอบมากพออาบน้ำเสร็จเงี้ยแล้วมาแต่งตัวเขาแบบเช็ดนงเช็ดหน้าทาคงทาครีมอ่ะ
ชอบใช่ไหม
คือเขาชอบมากเลยนะเขาแบบจะอยู่นิ่งๆให้เราทำแบบโดยที่แบบไม่ขัดขืนใดๆ
เขาเป็นผู้หญิงผู้หญิง หรืออาจจะเพราะเราใช้ดีนี่หรือเปล่า
เอ๊ะน่าจะใช่ด้วย
ก็เราเป็นพรีเซนเตอร์ไง ไม่แต่ว่านี่พูดเรื่องจริงนะคือนอกจากเราจะขายของให้ทุกคนรู้แต่ว่านี่คือเราพูดเรื่องจริงว่าน้องเขาจะ
<laughs> ใช่
happy ยิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วได้ทาโลชั่นทาอะไรหอมๆนี่เขาจะแบบอารมณ์ดีสุดๆเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ก็ถือว่าช่วงเวลาอาบน้ำเป็นช่วงเวลาที่เขาอะ happy ที่สุดจริงๆทั้งสองคนเลยชอบเล่นน้ำมาก
ใช่ครับ <laughs>